ดึงเลยลูก ดึง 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 แล้วก็ เออ ช่วยกันดึง มาช่วยกันดึง ตรงโน้นพอแล้วค่ะ มางี้ค่ะ ดึงตั้งต้นมะพร้าวหน่อย ดึง น้องเตมี่ดึงต้นมะพร้าวหน่อย ทางนั้นนะ เออ โอเค ดึงงั้นนะคะ ดึง เทนเหนื่อยแล้วที่เข้าบ้านเลยนะ ฮะ พอแล้ว ไปดึงตรงนู้น ไปดึงนู้น เดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินข้าวลูก ไปกินข้าวกัน เออ ดึง พอแล้วค่ะ หิวข้าวกันหรือยังคะ
หิวข้าวเด้ หิวข้าว กุยข้าว หิวข้าว
กินข้าวเลย อาหารในปิ่นโตลูก อ่ะ แกะข้าวมา
แกะไงอะ
เทนกินหรือเปล่านะ อาหารที่เทนชอบเลย มีซอสมะเขือเทศ มี อันนั้นซอสมะเขือเทศ
เออ ไป โอ้ แต่แค่เสียดายช้อนไม่มีอ่ะ ไม่มีปลา ว้า จิ้ม จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย ได้เวลากินข้าว
อร่อยบ่ แซ่บบ่ เนี่ย น้ำ
เฮ้ย ยายมันมีอันนี้ติดอยู่ด้วยอ่ะอ๋อ อ๋อ มือก็มือ โอ้โห คือท้องเจ็บแค่ไปละ อ๋อ นิดหน่อย
เข้าไปเลย
ไม่ ยายไม่กินข้าวเหรอครับ
กินครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่มีมะม่วงมะขามด้วย มี่ชอบใช่ไหม
อือหือ
ค่ะ นี่ค่ะ